สวัสดีชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft Better กันนะครับผมเป็น Minecraft ที่มี mod มากกว่า สี่ร้อย กว่า mod ซึ่ง mod pack นี้นะครับผมมันก็จะเป็น mod pack ที่จะทำให้เกม Minecraft นั้นน่าเล่นมากขึ้น คนที่มีพื้นฐานในการเล่น Minecraft สามารถเล่น mod นี้ได้โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากเพราะว่าของเดิมๆก็มีแต่ของใหม่ๆมันมีเยอะกว่า แล้วก็มันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นได้ และคอมผมก็อาจจะไหวด้วย โอเค เข้าสู่ Overworld อย่างเป็นทางการว่าแต่นี่มัน biome อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ต้นไม้สีแดง ใบไม้มีใบไม้ร่วง What เกม lag ขึ้น แล้วหนังสือสองเนี่ยนี่มันคืออะไรวะเนี่ย Biomepedia เหรอ คืออะไร อันนี้ block and item คืออะไร โอ้โอ้โห เพียบเลยแฮะ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ช่างมันเถอะ ผมยังไม่น่าได้ใช้ตอนนี้ ผมไม่รู้จักสักอย่าง แล้วส่วนตรงนี้เหรอ อ๋อ มันเป็นสารบัญ biome ว่ามี biome อะไรบ้าง เฮ้ย มันมีกี่ biome วะ โอ้โห โคตรเยอะเลยฮะ โอเค เอาเป็นว่าโลกนี้มันไม่เหมือนกับโลกปกติ งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ผมไม่น่าได้ใช้ ก่อนจะทำทุกอย่างในเกม Minecraft นะ สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือการตัดไม้ครับ แถวนี้มันไม่มีต้นไม้ที่ผมคุ้นเคยเลย เดี๋ยวผมขอเดินดูรอบๆก่อนว่ามันมีต้นไม้อะไรบ้าง ว่าแต่นี่คืออะไรวะเนี่ย อะไรวะ บ้านชาวบ้านเหรอไม่ว่าแต่ละตัวอะไรวะ เฮ้ย มีเขาด้วย นี่มันม้าแคระเดินสอง เอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยบนซ้ายบน เฮ้ยมันบอกชื่อ item ด้วย โอเค ตรงนี้มีหีบ เฮ้ย ว่าแต่มันมีอะไรบ้างวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ติดพิษได้ไงวะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีไอคอนติดสถานะพิษด้วย น่ารักกว่าเดิม แหม มาถึงก็ใกล้จะตายละ โอ้ อาหาร เยี่ยม เท่านี้ผมก็ไม่ต้องไปเดินหาอาหารเรียบร้อยละ ว่าแต่นี่คืออะไร onion หัวหอมเหรอ กินได้ไหมน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว Advancement ขึ้นมา มันมาอยู่บนหน้าผากผม โอเค นี่ก็ดอกป๊อปปี้เนาะ ว่าแต่ทำไมป๊อปปี้มันเป็นอย่างนี้วะมันควรจะเป็นดอกไม้เล็กๆสิ เออ อ่ะ วางตรงนี้ก็ได้อยู่ หอมกินได้ โอเค แต่ไม่อิ่มเท่าไหร่ มากินให้หมดโลด เอ้ย เดี๋ยวนะ ตัวอะไรขาวๆ เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยว ซูม มีแอนิเมชันในการซูมด้วย ตรงนี้ก็เป็นตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ duck เฮ้ย นี่มันเป็ด นี่นะ Minecraft เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่สุดยอดมากครับ เพราะว่ามีเป็ด นี่ก็เป็ดเหมือนกันใช่ไหม แต่คนละสี มีเป็ดขาวกับเป็ดหัวเขียว หรือว่าเราจะตัดต้นไม้ตรงนี้ไปคร่าวๆก่อนดีวะ เออ ลองดูหน่อยละกัน ขอแค่ทำอุปกรณ์เริ่มต้นได้ก็พอ ทีนี้ก็เอามาทำเป็นกล่อง craft ชึบ เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ ฉาบ แล้วก็ขวาน นี่ ตึ๊บ ปาบ ความเจ๋งของ mod pack นี้อีกอย่างนึงที่ผมสัมผัสได้คือ มันตัดไม้ได้หมดทั้งต้นครับ นี่ผมสามารถสร้างบ้านได้เร็วขึ้นถ้าผมมี mod pack นี้ บอกเลยว่าสุดยอดมาก คลิปนี้เราต้องมีบ้านให้ได้ครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องทำอุปกรณ์ก่อน ว่าแต่ไอ้แหลมสูงๆนี่มันคืออะไรวะเนี่ย โอเค ต้นโอ๊กมันก็มีแค่ไม่กี่ที่ฮะ ว่าแต่นั่นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ พอเข้าไปดูใกล้ๆ เฮ้ย ใช่เลย ยังไม่น่าไปตอนนี้ เพราะว่าดูทรงก็จะอันตราย เฮ้ย หมู่บ้านชัวร์สภาพนั้น แล้วตัวอะไรวะนั่นน่ะมีหางด้วย เออจะว่าไปแล้วก็ตัดไม้ก่อนดีกว่า ตัดไปซะหล่นหมดต้น มา pickaxe ครับตืบเย่เราจะทำอุปกรณ์หินกัน เอ๊ะจะว่าไปนะถ้าทำอันนี้มันน่าจะดีกว่านะ อืมตึ๊บตึ๊บเออ นี่ไง hammer อุปกรณ์ใหม่สำหรับโลกนี้ มันคืออุปกรณ์ที่เอาไว้ทุบหินครับ ซึ่งมันทำได้ไวกว่า pickaxe เออขอยืมหินแถวๆนี้นะ นี่น่าจะเป็น stone ธรรมดา โอเค นี่ ขุดช้านิดนึง แต่ว่าได้ทีละเก้าช่องปึ๊บ นี่ ได้หินเยอะมาก ผมบอกเลยว่าคลิปนี้บ้านหลังใหญ่แน่นอน นี่เข้าสู่ยุคหินแล้ว เฮ้ยว่าแต่ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมรู้ว่าตัวนั้นหมูสีชมพู เฮ้ยพวกนี้คืออะไรอะหมูน้ำผึ้งเหรอ กินได้ไหมนะ ได้เนื้อหมูธรรมดา หมูดำเนื้อสีดำหรือเปล่า เนื้อสีแดงเหมือนกัน ตัวนี้หมูชมพู ตัวนี้หมูชมพูกว่า เฮ้ย เอาจริงนะสีไม่เหมือนกัน หมูสีชมพู อันนี้หมูโคตรสีชมพู เออ ดี สุดยอด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมืดแล้วเหรอ เฮ้ยว่าแต่นี่คืออะไรวะ เฮ้ย วัวเผือก อ้าว วัวธรรมดาเหรอ มันไม่ได้ระบุว่าเป็นชนิด เอ้ยเดี๋ยว เนี่ยอะไร กระรอก คืนแรกเรารีบนอนก่อนครับ เพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ mod นี้ โห จะว่าไปวิวก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คืออะไรอะ butterfly ผีบิน เฮ้ย ชาวบ้าน เอาไม่หนีซอม what โอ้โห ชาวบ้านเดือด โอ้โห วีเซนเตอร์ยังจำเป็นอยู่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค สุดยอดมาก อันนี้คือการ์ดเนาะ อาชีพการ์ด อาชีพใหม่ของชาวบ้าน ถือว่าปกป้องตัวเองได้แล้ว ผมไม่จำเป็นต้องปกป้องเขา แล้วก็ปกป้องฉันด้วย เพราะว่าฉันจะไปนอนแล้ว ไอ้พวกนี้คงไม่นอนหรอก เฮ้ยว่าแต่นั่นคืออะไรวะ โอ้โห บ้านเห็ด โอเค ผมจะยังไม่เข้าไปยุ่งเพราะมันดูทรงแล้วมันมีโคมไฟสีฟ้ามันอาจจะอันตรายก็ได้ แล้วตรงนี้ก็ที่นอน เยี่ยม เดี๋ยวเรายังนอนไม่ได้ มันไม่ใช่เตียงสีดำ กว่าจะถึงตอนเช้าเราต้องมีเตียงสีดำก่อน ว่าแต่หมึก โอเค เราต้องหาหมึกเพื่อทำเตียงสีดำ เอา ink sac มาให้ฉัน เรียบร้อย จะ Minecraft เวอร์ชันไหน สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเตียงสีดำ เสียงอะไรวะ โอ้โห trident โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา ไม่เอา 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 trident ไม่เอา trident มันอันตรายเกิน ว่าแต่นี่โหมดอะไรวะ โหมด normal เหรอ ใครเขาเล่นโหมด normal กัน โหมด hard ไปเลย นี่ล็อกซะ จะได้ไม่ต้องปรับอีก ต้องโหมด hard ครับ แต่ว่าสามารถตายได้เรื่อย ผมไม่ได้challenge ตัวเองว่าผมจะต้องตายกี่รอบ ถึงผมถึงจะปิดซีรีส์ ไป นอน ลืมเปลี่ยนสีเตียงว่ะบ้าเอ้ย ตึ๊บ เรียบร้อย ทีนี้ก็เป็นเตียงสีดำแล้วปึ๊บ อืม โอเค โอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โห มันเล่นกับชาวบ้าน มีตัวล่อให้แล้ว โอ้ยฮึบ นี่แน่ เป็นไงจัดการได้แล้ว ไม่ได้ trident ด้วย โอเค เอาเนื้อเน่าไปหวัดดีคุณสยาม พาฉันไปเก็บ sugar cane หน่อยดิ นะ คุณสยาม ว่าไหม เออโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงด้านหลัง โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้ผมไม่เห็นมันนะ โอเค เยี่ยม creeper ฮึบ เรียบร้อย สิ่งที่ผมจะทำหลังจากนี้คือหาแร่เหล็กครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังหาไม่เจอสักก้อน ว่าแต่นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย Red Grape Bush พุ่มองุ่นสีแดง องุ่นสีแดงนั่นไงนี่มันองุ่นสีม่วงนะชัด องุ่นแดงสีม่วง โอเค ฉันขอตั้งชื่อนี้ให้แกแล้วกัน โอ้ย มีหนามด้วยเหรอวะ จะว่าไป Minecraft เวอร์ชันนี้มันก็เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นะ มันจะหาทางลงถ้ำค่อนข้างยากนิดหน่อย ผมว่าไม่นิดเนี่ย ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย พุ่มองุ่นสีเขียว แต่มันเขียนว่า white grape องุ่นขาวสีเขียว ผมว่าผมตาบอดสีหรือเปล่าวะ องุ่นขาวสีเขียว องุ่นแดงสีม่วง ผมมีปัญหาหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว โอเค เจอแล้วในที่สุด ถ้ำที่ผมต้องการ ถ้ำเบลเลอร์ โอเค นี่คือความมืดของมันนะ ส่วนไอ้พวกนั้นคือแร่อะไรก็ไม่รู้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ใครที่คุ้นเคย mod นี้ก็ลองแนะนำผมมาได้นะว่า mod นี้มันอะไรยังไง ลึกเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย อะไรเรืองแสงได้ด้วย ว่าแต่มันลึกขนาดนี้ มันไม่มีถ่าน แต่มีเหล็ก เยี่ยม เฮ้ย เพชร โอเค เจอเพชรแล้ว แต่ว่าเราจะทำเซตอุปกรณ์เหล็กก่อน ส่วนเพชรนี่ก็ไว้ประดับก็ได้ เราเอาเหล็กก่อนครับงานเนี้ย จะว่าไปนี่ก็คือ sparkle มันใช่ axolotl หรือเปล่าวะ เอิ่ม ตีได้ไหม อ้าว อุ้ย ขอโทษ เอาเป็นว่าตัวเมื่อกี้มันไม่กัดแล้วกัน ได้เหล็กมา ยี่สิบสอง ก้อน เอ๊ะ จะว่าไปตอนที่ผมลองระบบนะ มันจะมีฟังก์ชันพิเศษอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากครับ โอเค ทำกล่อง craft ปกติก่อน ตึ๊บ ป๊าบ นี่ พอเราทำกล่อง craft ปกติเสร็จ มันจะมีช่องนี้ขึ้นมาครับ นี่ เป็นไง เพลงมาเลย คลิกเดียว โอ้โห สุดยอดอลังการมาก มันก็คือการ craft คามือนั่นเองครับ เราไม่จำเป็นต้องวางกล่อง craft เพื่อ craft แล้วครับ เราสามารถ craft คามือได้ถ้าเรามีกล่อง craft ในตัว แล้วก็ทำเตาเผาซะฮึบ แต่เสียดายนะ เตาเผาเราไม่สามารถเผาคามือได้ เราต้องวางก่อน โอเค ได้เหล็กมาแล้ว แหม advancement ขึ้นเลย เราทำโล่ก่อนครับ โอเค เรียบร้อย ผมได้โล่มาละ เฮ้ย เดี๋ยว มีแอนิเมชันมือด้วยเหรอ ปกติมันจะแบบฟึบมาเลย แต่นี่มันแบบมีการแกว่งขึ้นมานิดนึง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จะว่าไปแล้วนี่เราก็เจอเพชรด้านล่างอยู่ก้อนหนึ่งฮะ เอามาทำ pickaxe เหล็กหน่อยดีกว่า เอาไว้ขุดเพชรด้านล่าง เข้าสู่ยุคเหล็กอย่างเป็นทางการเฉพาะ pickaxe โอเค ดูซิเพชรได้กี่ก้อน เป็นไปตามคาดครับก้อนเดียวไอ้บ้าเอ้ย ว่าแต่นี่คือแร่อะไรวะ Silver Ore แร่เงิน ว่าแต่เงินทำอะไรได้วะ เอาไว้ทำสายล่อฟ้าเหรอ ยี่สิบสี่แล้วขอชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้าย ป้าบเรียบร้อย เราทำเซตชุดเกราะเหล็กได้ละ โอเค ได้ชุดเกราะเหล็กเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้ไม่ลืมกางเกงด้วยนะ เหมือนผมจะเห็นอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ปึ๊บ นี่ น้ำมันกระเพื่อมด้วย สุดยอด เอ๊ะว่าแต่ถ้าผมโดดน้ำแล้วน้ำกระเพื่อมไหมวะ เอ่อ ลองดูซิ เฮ้ย กระเพื่อมด้วย โอ้โห ชอบว่ะ <laughs> คงได้เล่นกันยาวๆนะซีรีส์นี้ ว่าแต่ stadium นี่มันยากกว่าวะ เฮ้ย งู เฮ้ย มันกัดไหมอะ หรือว่าไม่ใช่งู หรือว่ามันเป็นกิ้งกือ snake ถ้าเราตีมันมันกัดไหม อ๋อกัดกัดเฮ้ยตรงนี้ไงจุดขุดแร่ที่ดีมันต้องมีแร่หลายๆชนิดเห็นแค่เหล็กเฮ้ยเนี่ยมันแม่ลูกตำเอาว่ะเจอแร่ถ่านสักทีขุดเลยแล้วกันขุดแบบไม่เกรงใจใครได้ถ่านมายี่สิบสี่ก้อนเดี๋ยวจะขุดแร่แถวนี้ให้หมดก่อนเลยแล้วกันอะไรวะนั่นน่ะตัวอะไรอ่ะมีชื่อไหมคืออะไรอ่ะขายของเหรอ โอ้โอ้โหเดี๋ยวนะเฮ้ย Unbreaking สี่ทำไมมันขายของเทพจังวะแล้วเอาเศษเหล็กไปแลกกับ What เดี๋ยวนะเหล็กดิบหนึ่งก้อนได้เหล็กสองก้อน What เฮ้ยแลกดิครับ อะไรมันจะคุ้มเบอร์นั้นมันขายเอากำไรหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันจะเอาไปสร้าง pixel art ก็เลยแบบต้องการเหล็กดิบมา skeleton เฮ้ยเดี๋ยวนะเวลาฟัน skeleton มีเศษกระดูกหลุดออกมาด้วยมันก็ไม่ได้ทำให้แรงขึ้นเลยนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้โหแต่เด็กเลยนะนี่คงไม่ใช่แม่มดใช่ไหมเป็นสาวน้อยเวทมนต์ฮึบ โอเค โอ้โหพิษแรงเหลือเกินสาวน้อยเวทมนต์เกมนี้โคตรอันตรายเลยบอกตรงนี่ก็เข้ามาที่สี่แล้วเรามาหาที่อยู่ดีๆกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว นกอะไรวะเนี่ยนก Angry Bird แล้วกันเป็นสีแดงจะว่าไปนะเปิดซีรีส์ใหม่ถ้าเราจะทำบ้านใกล้หมู่บ้านเนี่ยผมคิดว่ามันซ้ำซากไปนิดนึงเราออกไปอยู่คนเดียวดีกว่าไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับเพราะว่าแถวนี้มันพื้นที่มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ผมจะสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นแหละแถวๆนั้นอ่ะเพราะว่าวิวมันสวยมากเนี่ยแหละบ้านตรงนี้แหละที่ต้องการเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเอาจนได้ กองโจรจะขาดพวกแกไม่ได้จริงๆใช่ไหม เดิมนม สถานะหาย เอาน้ำกลับคืนมาเอ้ยแต่จะว่าไปก็ตั้งแคมป์ก่อนดีกว่าให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นบ้านจุดนี้เป็นบ้าน ปึ๊บ โอ้โหมี advancement ด้วยเหรอเดี๋ยวเราปิ้งหมูเสร็จเราจะไปตัดไม้กันไม้ spruce เอาไว้ใช้ในการสร้างบ้านแล้วก็บล็อกทรายอีกนิดหน่อยเราต้องทำตัวให้โล่งที่สุดครับตอนนี้ อ้าวฝนตกดูจากทรงเราต้องได้ใช้เรือโอ้โห particle ฝนมาได้เวลาสำรวจโลกด้วยตอนหิมะตกถือโอกาสนี้ซะเลย ใช่ต้น spruce ไหมใช่ต้นแบบนั้นแหละต้น spruce ต้นไม้ที่เราต้องการเอา sugar cane ด้วย อึ๊บอ่ะสำรวจฝั่งหิมะบ้างสิว่ามีอะไร อี พี แรกเราก็สำรวจโลกกันก่อนครับอะไรวะนั่นอ่ะเหมือนสนามเด็กเล่นเลยน่าสนใจฮะลองไปดูดีกว่าเฮ้ยมีวัวด้วย มีกำแพงแล้วก็มีไอตัวเทา โอ้ป้อมโจรเหรอเนี่ย โอ้โหใหญ่แค่ไหน โคตรใหญ่เลยชิบหายเราแค่มาตัดไม้สปรูซแค่นั้นตัดแบบรวดเร็ว โอเคก็เป็นว่าผมได้ไม้มาเท่านี้กันทีนี้ก็ขุดทรายครับดูสิทรายอยู่ที่ไหนบ้างนี่ทรายมาตรงนี้ set waypoint ไปขุดไปทำกระจกครับไม่ใช่หรอกเพราะว่าบ้านผมวางแผนไว้ว่ามันใหญ่มาก ได้มาทั้งหมดสาม stack กับอีกห้าสิบเอ็ดอันว่าแต่ผมจะทำ challenge เอ็ม แอล จี ได้ไหมนะ ฮึบ เฮ้ย เอาว่ะ เกมยังลื่นปื๊ด โอ้ ไข่ไก่ เอ้า เดี๋ยวนะ ไข่เป็ด หลอกฉันว่าเป็นไข่ไก่ เอาไปกินซะ เดี๋ยว ฟาร์มผึ้งนี่ นี่ นี่คืออะไร เฮ้ย น่าจะเป็นคนเลี้ยงผึ้ง อาชีพใหม่ เป็นอาชีพที่น่าสนใจดีฮะ คนเลี้ยงผึ้ง แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมไอ้ตัวนี้มันดูแปลกกว่าเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมซูมไม่ได้เหรอ ซูมไม่ซูมอีก ฮึบ ลูกกิ้ง ไอ้นี่มันใส่หมวกทอง ไม่ได้ ฮึบ โอเค ไอ้ ไอ้ตัวนั้นน่ะ โอ้โห ปกติฮะ มา ขอเนื้อปูหน่อย เอ้ย ว่าแต่เนื้อกระรอกนี่น่าสนใจอยู่นะ ดูสิ มัน มัน drop เนื้อไหมไหนกระรอกอ่ะ นี่ ไม่ drop อะไรเลย สัตว์โลกน่ารักก็จริงครับ แต่ผมก็ต้องรู้ด้วยว่ามัน drop เนื้อหรือเปล่า ถ้าไม่ drop ผมจะได้ไม่ต้องทำอะไรโง่ๆแบบนี้อีก เอ้ย ว่าแต่ stadium มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ลองเข้าไปดูดีกว่า ดูสิ Remember before centralized นี่คือผู้เข้าร่วมสมัครสินะ ชุดก่อเหล็กซะด้วย โอ้โห ไม่ได้มีแค่คนเดียว หลายคนเลย โอ้ยช่างเถอะ ไม่อยู่แล้วจ้า เอ้ยว่าแต่บนบ้านนั้นก็ลองขึ้นไปหน่อยดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง ดูสิ ในนี้มีอะไร เอ่อ The Good Place สถานที่ดีฮึบ บล็อกบาเรล เอามา แล้วก็มีด เออ ลองดูหน่อยดีกว่า เอาเดี๋ยวแล้วนี่คืออะไรนะ soul salmon เดี๋ยวนะ ปลาแซลมอนแบบ soul โอ้โห แซลมอนวิญญาณเหรอ เป็นสถานที่ที่ดีจริงๆ ว่าแต่มีอะไรไหมตรงนี้ โอ้ นี่มันเสบียง นั่นตัวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย มันถือหอกใช่ไหม เออ โอ้โห โคตรแรงเลย จะว่าไปเกาะนี้มันติดทะเลหมดเลยฮะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อะไรวะ ทำไมมันดูอลังการเลย ผมว่านะก่อนสร้างบ้าน ขอแวะไปดูไอ้นี่หน่อย มันคืออะไร ทำไมมันอลังการจังเลย มันใหญ่กว่า Ocean Monument ที่ผมรู้จักอีกนะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้ว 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 โอ้โห ผมชอบ mod ซูมแบบนี้มากเลย นี่ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปถึงดวงจันทร์ <laughs> สุดยอด โอเค ระหว่างที่ผมกำลังเผาบล็อกทราย เดี๋ยวจะไปสำรวจ Ocean Monument ตรงนั้นกัน ว่ามันใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า มีอะไรให้สำรวจเยอะแยะเลย อ้าว เป็ด มีเนื้อเป็ดไหมอ่ะ อ้าว มีด้วย เนื้อเป็ดมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็ไข่เป็ดมันจะสีเข้มกว่า เฮ้ย มีลูกเป็ดได้เยี่ยมเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ หมึกน้ำตาล เฮ้ย นอกจากสีดำแล้วยังมีสีอื่นอีกเหรอ ถ้าหมึกน้ำตาลมันอาจจะ drop สีน้ำตาลก็ได้ ดูสิ ฮึบ อ้าว ink sac ฆ่าหมึกสีน้ำตาล drop สีดำ ถ้าเจอหมึกสีแดงก็อย่าลืม drop สีดำนะ โอ้โห เนี่ยเรา Ocean Monument อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีเลเซอร์ วัดโคตรอลังการบอกไม่ถูก มีจีโออยู่ตรงนั้นด้วย <laughs> คือแบบใหญ่มาก โอ้โห ดูซูมไป โอ้โห เห็นทุกอย่างที่จะทำให้ผมตาย ดีนะผมไม่เล่นโหมด hardcore เนี่ย <laughs> คงต้องลองตาย test สักสองสามรอบกว่าจะชิน ไม่สิ ปกติผมก็ไม่ตายอยู่แล้วนี่ ผมไม่ตายให้คุณเห็นหรอก ถึงเล่นโหมดเอาชีวิตรอดธรรมดาก็เถอะ และนี่คือเรือ มีลูกโลกด้วย ไว้ทำอะไรวะ โอเค มาทีนี้ก็ได้เวลาสร้างบ้านนะผม แล้วว่าแต่กระจกนี้เผาเสร็จวะ ยังไม่เสร็จ ไม่เป็นไรครับ เรายกไปไว้ที่อื่นก่อนก็ได้ ตึ๊บ ไว้ตรงนี้ แล้วก็ไว้ตรงนี้อีก ปาบ เออ คุณภาพชีวิต ส่วนต่อจากนี้ก็ได้เวลาสร้างบ้านกันยาวๆครับ layout มันก็จะคล้ายๆกับบ้านหลังเดิม แต่ว่ามันใหญ่ขึ้น นี่แหละคือบ้านใน Minecraft Better ของผม ยังไม่เสร็จต้องหาใบไม้มาตกแต่งด้วย มันจะได้สวยๆ โอเค ในที่สุดบ้านก็เสร็จสักที ใช้เวลาทำตั้ง สองชั่วโมงกว่าจะเสร็จ ข้าม season เลยทีนี้ วันว่าแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่ สามสิบสาม โอเค คือ Minecraft Mod Pack นี้มันจะมีระบบที่เรียกว่า season ครับ หรือคือฤดูกาล มันจะเปลี่ยนทุกๆ สี่ สัปดาห์ในเกม หรือคือ ยี่สิบแปด วันในเกมนั่นแหละ แล้วมันก็จะมีผลกับการปลูกพืชผักผลผลิตด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไปปลูกข้าวกันครับ ตอนนี้เลย ตอนนี้เรามีเมล็ดข้าวแค่ สิบสาม อัน แล้วแต่ถ้ากด shift มันคืออะไรวะ อ๋อมันบอกด้วยว่าฤดูกาลไหนควรปลูกอะไร ตอนนี้ผมคิดว่านะน่าจะเป็นฤดู summer อยู่ มันอาจจะโตไม่เร็วถ้าแบบฤดูสปริง ก็ฤดูใบไม้ผลิ เอาเป็นว่าหลังจากนี้ผมขอสรุปแบบรวมๆแล้วกัน เพราะว่าผมลืมเปิดไมโครโฟน ต่อจากฉากที่แล้วผมก็ได้ออกจากบ้านเพื่อไปตามหาเมล็ดข้าวผมโดยการทุบหญ้า แต่เหมือนว่า mod pack นี้มันจะแถมเมล็ดอื่นมาด้วยครับ พอได้เมล็ดตามจำนวนที่ต้องการแล้วก็ได้เวลาพรวนหน้าดินกับผม ทั้งฟาร์มข้าวและฟาร์มมันฝรั่ง ส่วนของ sugar cane นั้นวิธีการทำมันก็จะพิเศษหน่อยครับนั่นก็คือการปักไว้ใกล้ๆน้ำ เดี๋ยวมันก็โตเอง เสร็จจากฟาร์มพืชผักผลผลิตก็ได้เวลาฟาร์มสัตว์ครับ อันนี้เป็นฉบับลากมาเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่ารั้วมันไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น ส่วนตัวที่ผมพามานั้นมันก็จะมี สาม ชนิดด้วยกันครับ นั่นก็คือวัวธรรมดา หมูสีส้มและหมูสีชมพู ผมลอง test ผสมพันธุ์ดูปรากฏว่าได้หมูสีดำเฉยเลย Yo what's up man และตัวสุดท้ายก็คือแกะครับ ลากมาเยอะสุดเลยเพราะว่ามันอยู่กันเป็นกลุ่มตอนแรกผมก็กะว่าผมจะไปหาไก่มาด้วยนะ แต่พอหาไปหามา มันดันเจอแต่เป็ดครับ ไก่ไม่รู้หายไปไหน ส่วนตัวนี้ก็คือตัวแดรกน้ำผึ้งครับ ผมไม่รู้วิธีจับตัวนี้ ก็เอาเป็นว่านะครับนะสำหรับ อี พี แรกก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน อี พี นี้ก็ลงหลักปักฐานก่อนเนาะ ส่วน อี พี หน้าก็จะเริ่มผจญภัยได้แล้วล่ะ เท่าที่คิดว่านะ